มาอีกหนึ่งเรื่องผู้ชมเป็นเรื่องเศร้าเลยครับเป็นเรื่องของชายอายุ
เออ
39 ปีคนหนึ่งถูกงูเห่าเนี่ยฉกที่ข้อมือครับแล้วก็อาการค่อนข้างหนักเลยตอนนั้นเนี่ยเขาคิดว่าเขาไม่น่าจะรอดแล้วสิ่งหนึ่งที่เขาทำก็คือคิดถึงคุณยายโทรศัพท์หาคุณยายและสิ้นใจคาสายโทรศัพท์คุณยายทำถึงกับช็อกเลยครับ
เจอหัวไหมพี่ เข้าหัวได้ไหม
แต่ไม่ยอมเงย เหรอ
คือกู้ภัยไปจับงูที่บ้านหลังหนึ่งครับในอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการโอ้โหนี่คุณผู้ชม
โอ้โฮ
งูเห่าอ่ะน่าจะเลื้อยมาจากป่ารกข้างบ้านนะครับเข้ามาในบ้านหลังนี้แล้วก็เนี่ยน่าจะไปฉกไปกัดชายอายุ 39 ปีโอ้ตัวยาวมากเลยอ่ะนะแล้วชายอายุ 39 ปีนี้เสียชีวิตเลยนะครับจากการตรวจสอบพบรอยเขี้ยวงูที่ข้อมือซ้ายก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานนะแล้วก็ส่งไปชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งผู้สื่อข่าวของเราไปพบกับคุณยายเล็กอายุ 74 ปีครับคุณยายเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์นี้คุณยายช็อกเลยนะเพราะว่าหลานชายเนี่ยโทรมาหา
ค่ะ
คุยอยู่หลานชายเริ่มลิ้นแข็งพูดไม่ชัดก่อนจะเงียบ
อืม อืม
มาดูทีเผื่อเขาจะเปิด
เสียงไป คุณยายพูดว่าอย่างไงบ้างตอนนั้นไปฟังเสียงคุณยายกันหน่อยครับ
6 โมงกว่า
6:40
ครับแล้วเขาบอกยายว่าไงอ่ะ
เขาบอกเขารักยายนะ แล้วฉันก็บอกป้าเล็กก็รักหนูนะ ป้าเล็กใหม่โดนงูกัดแล้วมึงได้ไปหาหมอไหมล่ะ ก็ว่างี้เขาก็พูดไม่รู้เรื่องแล้วเขาก็บอกว่าถ้ามีอะไรช่วยจัดการ ให้ใหม่ด้วยนะแล้วเขาก็หมดนั่นไปฉันก็โทรหาพี่สะใภ้เขาไม่รู้จะโทรหาใครเขาอยู่คนเดียว
สนิทกับยายใช่ไหมเขาเป็นอะไรกับยายปกติเขา
ฮะ ก็แม่มันลูกพี่ลูกน้องกับฉัน
ก็เปรียบเสมือนหลาน
ก็เหมือนหลาน
อืม
โอ้แต่ดูเหมือนเขารักคุณยายมากเลยอ่ะเพราะนึกถึงคุณยายเป็นคนสุดท้ายอ่ะแล้วก็
ค่ะ อืม
นะพูดกับคุณยายเป็นคนสุดท้ายด้วยนะครับขณะนี้เจ้าหน้าที่ก็คาดว่าชายคนนี้น่าจะเห็นงูเห่าอยู่ในห้องอ่ะ
ค่ะ
ก็เลยเอามือตัวเองเนี่ยเหมือนกับว่าจับงูด้วยตัวเองเลยแล้วอาจจะพลาดท่าโดนงูฉกเสียชีวิตครับ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ